สวัสดีครับทุกท่านผมมิสเตอร์วิงไซวันนี้ผมมาอยู่ที่หลวงพระบางครับผมอยู่ที่น้ำตกตาดกวางซีครับผม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับผม ให้ทุกท่านนั้นได้เห็นน้ำตกครับผม สายสีเขียวมรกตครับผมแล้วก็มีสถานที่ ต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้เดินทางเข้ามาครับผม แล้วก็มี หลายๆที่ให้ทุกคนนั้นเล่นน้ำ อยู่ที่น้ำตกตาดกวางซี ผมมาช่วงวันนี้ คือเดือนมกรา วันที่สิบครับผม แล้วก็นักท่องเที่ยวนั้นก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามาครับผมเพราะว่าอากาศนั้นยังเป็นช่วงที่ เย็นๆอยู่ครับผม แล้วจะมีนักท่องเที่ยวเกาหลี นักท่องเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ชาวยุโรปหลายๆประเทศครับผม และพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวครับผม เอามาเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอสั้นให้กับทุกท่านครับผมผมมิสเตอร์วิงไซบริษัทสมายไทยก็ทัวร์และบริษัท อี ที ในประเทศกัมพูชา และและบริษัทในเวียดนามและบริษัทในสปปลาวนครโชคไซและบริษัทนครโชคไซคาเลนครับผม ขอฝากคลิปวิดีโอสั้นๆเอาไว้ให้กับทุกท่านด้วยครับผม